คลิปนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้มีชื่อนักเตะบนหัวแบบนี้นะครับ ในเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ ใช้ได้ทั้ง PC XBOX PS นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไงไปลุย โอเค เราจะมาตั้งชื่อทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ให้มีชื่อบนหัว เราจะไปตั้งชื่อฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ เข้าไปที่ Extra Game Setting Screen Match Screen เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาจนเจอคำว่า Display Player Name Opponent Team อันนี้จะเป็นการตั้งชื่อฝั่งตรงข้ามนะ ให้เปิดเป็น on นะครับ on on อันนี้ชื่อฝั่งตรงข้ามเสร็จแล้วให้เรากด back ไป back ต่อไปจะเป็นชื่อฝั่งเราบ้าง ชื่อบนหัวฝั่งเราเข้าไปที่ controller config หนึ่งเสียบจอยเดียวน่าจะ config หนึ่งรัวๆนะ แล้วก็ config หนึ่งอีกรอบหนึ่ง ถ้าเป็นจอย Xbox ให้กดตัว Y จอยทรง Xbox นะ ถ้าเป็นจอย PS ให้กดสามเหลี่ยม กดเข้าไป ตรงนี้ตั้งเป็น player name นะครับ ตรงนี้ตั้งเป็น player name อ่ะทีนี้ก็จะมีชื่อทั้งสองฝั่งแล้วอ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึงสำหรับมันมีวงรอบตัวรำคาญปิดตรงนี้ ตรง direction guide ปิดตรงนี้ให้เป็น off ไป โอเค ตรงนี้เป็น player name นะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการตั้งชื่อทั้งสองฝ่าย ชื่อทั้งฝั่งเราฝั่งตรงข้าม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ